วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสถานที่น่าถ่ายรูปในวิทยาลัยของพวกเรา ไปดูกันเลยค่ะ
สถานที่จุดที่1นะคะ คือถนนทางเข้าด้านหน้าวิไลของเราค่ะ
ซึ่งในจุดนี้จะมีด้านหลังที่เป็นต้นไม้สวยๆ และเมื่อถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
และในจุดที่2จะอยู่ที่สนามหญ้าหน้าตึกบริหารธุรกิจ
ซึ่งในจุดนี้จะได้วิวท้องฟ้าที่กว้างและภาพที่ถ่ายออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปต่อกันในจุดที่ 3 เลยค่ะ
และจุดที่ 3 นี้นะคะ จะอยู่ทางโค้งทางร้านกาแฟวิทยาลัยการอาชีพกระนวน
ซึ่งเมื่อเราถ่ายภาพออกมาก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะ ไปต่อกันในจุดที่ 4 เลยค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่จุดที่ 4 ของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟวิทยาลัยการอาชีพกระนวนของเราค่ะ
ซึ่งในจุดนี้นะคะ เมื่อเราถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โอเคนะครับ และในจุดสุดท้ายของเราจะอยู่ที่ถนนทางเดินไปโรงอาหารของเรานั่นเองนะครับ และเมื่อถ่ายภาพออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
และนี่ก็คือสถานที่ที่น่าถ่ายรูปของพวกเราสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเราแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นปีที่ 3สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสถานที่น่าถ่ายรูปในวิทยาลัยของพวกเรา เดี๋ยวเอาแล้วนะ
พร้อมนะหนึ่ง สองสามเริ่ม
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแท้แล้ว
สำหรับสถานที่จุดที่ 4 ของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟวิทยา
นี่แหละรู้อยากบอกคำนี้แหละ
เก๊กอยู่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพูดไปยัง
กำลังสีดีแล้ว
และนี่ก็คือสถานที่ที่น่าถ่ายรูปทั้งหมดของพวกเรา
พวกเราขอลาไป
ผู้เดียวตัว
เอากูไม่เห็นมึงยังเนี่ย
Stop.